สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่รับชมนะครับ นางหาญหรือทหารหญิงไทยใหญ่ ความเก่งกล้าความสามารถไม่แพ้ชาติใดในโลกนะครับ ฝึกการทหารเช่นเดียวกับชายชาติทหารทุกประการ นางหาญหรือทหารหญิงฝึกทุกรูปแบบ บางนางอาจเก่งกว่าชายเสียด้วยซ้ำนะครับ เพราะเพศแม่มีความละเอียดอ่อน มีความตั้งใจ มีความรับผิดชอบสูง บางนางเรียนหนังสือเก่งมากเลยนะครับ ซึ่งก็มีเรื่องเล่าซึ่งเป็นเรื่องจริงจากคำบอกเล่าของน้ากรกฎอดีตทหารพรานค่ายปักธงชัยนะครับ ได้พูดถึงร้อยโทนางหาญแสงดาว เด็กสาววัยใสซึ่งเธอเกิดมาจากความรักของนักรบสองสัญชาติระหว่าง นักรบหญิงนางหาญของรัฐฉาน และนักรบดำทหารพรานค่ายปักธงชัยของไทยนะครับ ซึ่งทั้งสองท่านนี้ก็ได้สละชีพไปในสนามรบแล้วนะครับ ด้วยร้อยโทแสงดาวเธอมีสายเลือดของนักรบและความรักชาติอยู่อย่างเต็มอก เธอจึงสมัครเป็นทหารหญิง เพื่ออาสากอบกู้รัฐฉานให้ได้รับอิสรภาพ ยศของเธอคือร้อยโทนางหาญ เธอออกรบอย่างชายชาติทหาร สู้รบกับกองทัพทหารเมียนมามานับครั้งไม่ถ้วนแล้วนะครับ ทุกครั้งก่อนการออกรบหรือออกลาดตระเวน เธอจะปรึกษากับน้ากรกฎก่อนทุกครั้ง เกี่ยวกับยุทธวิธีการรบ ซึ่งเธอนับถือน้ากรกฎเหมือนญาติผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะครับ คือว่าน้ากรกฎท่านเป็นเพื่อนร่วมรบกับพ่อของเธอจากหน่วยทหารพรานค่ายปักธงชัยครับ แต่ที่ผ่านมาเธอไม่เคยได้เจอพ่อของเธอ แต่เธอก็เฝ้ารอพ่อของเธอโดยไม่รู้ว่าพ่อของเธอนั้นได้เสียชีวิตในสนามรบไปแล้วนะครับ และวันสุดท้ายของเธอก็มาถึงนะครับ ในขณะที่เธอและผู้ใต้บังคับบัญชาได้ออกไปปฏิบัติหน้าที่ที่บ้านจ๊อกแม่ ซึ่งในวันนั้นเธอไม่ได้ติดต่อกับน้ากรกฎครับ ระหว่างกำลังเดินทางกับฐาน พวกเธอก็ได้ถูกทหารของเมียนมาซุ่มโจมตีถล่มยิงด้วยอาวุธสงครามนานาชนิด ร้อยโทนางหาญแสงดาว ก็ได้สละชีพในสนามรบอย่างกล้าหาญเช่นเดียวกับพ่อและแม่ของเธอนะครับ ขอให้ทั้งสามได้พบกันบนฟ้าอีกครั้งนะครับ สวัสดีครับ